สวัสดีค่ะ พวกเราชั้นม.4/1
ดิฉันนางสาวปัทมวรรณปริญญาค่ะ
ดิฉันนางสาวกนิการัตนาโคนค่ะ
ดิฉันนางสาวรบิดาดิงทองค่ะ ดิฉันนางสาวนพรัตน์แซ่ตั้งค่ะ
ดิฉันนางสาวปิยพรคำจำปา
ดิฉันนางสาวณนิชาจงรักค่ะ
ดิฉันนางสาววณิกาทิมปานค่ะ
ผมนายก้องภพแสนยันครับ
สวัสดีค่ะคุณเดีย ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่บ่อเกลือพันปีค่ะ
บ่อเกลือเป็นยังไงนะ
ถ้าคุณอีทอยากรู้เราไปดูกันเลยค่ะ
บ่อเกลือพันปี อยู่ที่บ้านนาขุมคัน ตำบลนครชุม อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก บ่อเกลือแห่งนี้ถือว่าเป็นแหล่งภูมิปัญญาที่สืบต่อกันมาอย่างเนิ่นนาน ถ้าใครมีโอกาสอย่าลืมมาเที่ยวชมบ่อเกลือแห่งนี้ด้วยนะคะ
บ่อเกลือสวยดีเนาะคุณเดีย
ใช่ใช่ได้ของฝากกลับมาด้วย
แล้วอย่างนี้เราจะไปที่ไหนกันต่อล่ะคะ
เราจะไปกันที่พิพิธภัณฑ์ของบ้านนาขุมคันค่ะ
เราขอไปด้วย
ไปกันเลย
วันนี้พวกเราจะมาทำอะไรกันคะ วันนี้พวกเราจะพามาชมวัตถุโบราณที่พิพิธภัณฑ์ของบ้านนาขุมคันกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
จากการที่ฟังตาช่วงเล่ามา ตาช่วงบอกว่ามีการค้นพบภาชนะดินเผาและตุ๊กตาดินเผารูปสัตว์ต่างๆ
จากการค้นพบสรุปได้ว่าแหล่งโบราณคดีแห่งนี้เป็นโบราณคดีร่วมสมัยสุโขทัยถึงอยุธยา บ่งบอกว่านครชุมเป็นที่อยู่อาศัยของชุมชนโบราณระดับเมืองที่มีความสัมพันธ์และวัฒนธรรมร่วมสมัยกับชุมชนโบราณเมืองศรีสัชนาลัย วันนี้ขอขอบคุณคุณตามากนะคะที่มาเล่าประวัติให้พวกเราฟัง ขอบคุณมากค่ะ
ไปเล่าให้หมดเล่าตำนาน
ต่อไปนี้พวกเราจะไปกลุ่มไม้กวาดดอกหญ้าที่นาทุ่งใหญ่กันนะคะ ไปกันเลย
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
อยู่น้ำตกห้วยตาเหลียวค่ะ
หมู่บ้านอะไรคะ
หมู่บ้านโป่งสอค่ะ
ตำบลอะไรเหรอคะ
ตำบลน้ำกุ่มค่ะ
คุณอีฟอยากไปดูน้ำตกเลยไหมคะ
อยากไปค่ะ
เราไปกันเลย
น้ำตกห้วยตาเหลียวแห่งนี้ อยู่ที่หมู่บ้านโป่งสอ ตำบลน้ำกุ่ม อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก ทางเดินมาที่นี่ต้องขับผ่านหมู่บ้านโป่งสอ และขับเข้ามาเรื่อยๆ ประมาณ 45 นาที ก็ถึงที่นี่แล้ว เมื่อมาถึงก็พบกับวิวธรรมชาติและลำธารใกล้ๆน้ำตกแห่งนี้ เหมาะกับคนที่ชอบถ่ายรูปมากๆ และหากใครเป็นสายแคมปิ้งน้ำตกแห่งนี้เหมาะมากๆเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาชมวิธีการถักไม้กวาดนะคะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย
นครชุมถือว่าการถักไม้กวาดเป็นอาชีพเลยก็ว่าได้ เนื่องจากเวลาว่างชาวบ้านจะรวมตัวกันในการถักไม้กวาด ไม้กวาดที่นี่มีความแน่น ทนทาน มีความสวยงาม สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวนครชุมของเรา จะได้ไม้กวาดที่นี่เป็นของฝากกลับบ้านด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะคุณโอ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่จุดชมวิวร่องเขาแห่งนครชุมแล้วครับ
ได้ข่าวว่าที่นี่สวยมากเลยค่ะ อยากรู้จังว่าที่นี่สวยแค่ไหน
งั้นก็ไปชมกันเลยครับ
ไป
จุดชมวิวอยู่ที่ทางขึ้นเขาของตำบลนครชุม เป็นสถานที่เช็คอินหลักของตำบลแห่งนี้ มียอดวิวทิวทัศน์ที่แสนสวยงามที่มองเห็นชนบท และบรรยากาศรอบๆมีธรรมชาติล้อมรอบ หากใครที่มาเที่ยวที่นี่อย่าลืมมาเช็คอินที่นี่นะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอบคุณที่รับชมคลิปของพวกเรา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ